ที่ปรึกษา Biz club แห่งประเทศไทย เจ้าของโครงการหมู่บ้านพรพะวอ จัดพิธีบวงสรวง ศาลพระพรหมเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับหมู่บ้าน นายอำนาจนันทหารที่ปรึกษา Biz club แห่งประเทศไทย เจ้าของโครงการหมู่บ้านพรพะวอ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พร้อมด้วยคณะศรัทธาบุญ คุณสุวดีอำไพ สมาชิก Biz club จังหวัดตาก และร้อยตรีธงชัยมณีสอน เครือข่ายนักพัฒนา ตำบลแม่ปะ พร้อมด้วย ชาวบ้านตำบลแม่ปะ และอำเภอแม่สอด ร่วมจัดพิธีบวงสรวง ศาลพระพรหมเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับผู้คนภายในตำบลและหมู่บ้าน โดยมีอาจารย์อรรถพรจันตา เป็นพราหมณ์พิธี อ่านโองการบวงสรวง มีนายอำนาจนันทหาร ที่ปรึกษา Biz club แห่งประเทศไทย เป็นประธานพิธี วางศิลาฤกษ์ ดอกไม้มงคล วางยันต์โภคทรัพย์ ใบไม้มงคล ลงท้องหลุม แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมโปรยข้าวตอกดอกไม้ กล่าวบูชาฤกษ์ บูชาเทวดาอัฐทิศ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสถาน พร้อมกล่าวคำถวาย เครื่องบูชาสังเวย ขอพรเทวดา อัญเชิญพระพรหมขึ้นศาล กล่าวคำลาเครื่องบูชาสังเวย เพื่อขอเป็นทิพโอสถ แจกจ่ายให้แก่เจ้าภาพ และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน พราหมณ์พิธีกล่าวส่งเทวดากลับสู่สถาน เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของบ้าน และธุรกิจที่ทำอยู่ ให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ตามความเชื่อของคนไทย นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แต่ความเชื่อ ความศรัทธาที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงไม่เลือนหาย โดยเฉพาะการตั้งศาลพระภูมิ ศาลพระพรหม หรือศาลเจ้าที่ ที่ยังคงให้มีเห็นอยู่ทุกที่ในเมืองไทย เพื่อให้คนประกอบกรรมทำแต่ความดี เป็นที่พึ่งทางใจ ให้กับผู้คนภายในตำบลและหมู่บ้าน พร้อมร่วมรณรงค์จัดกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน โดยการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด